ทุกท่านในวันนี้นะคะ แล้วก็เชื่อว่า ทุกท่านจะชื่นชอบนะคะวันนี้ กับผลงานเพลงหม้ายขันหมากนะคะ
เมื่อกี้เดินไปเจอลูกด้วย อ๋อเหรอ สวัสดีลูกป่ะ ไม่สวัสดีลูกก็คุยกับผู้จัดการ
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ แล้วก็ใครที่ติดตามช่องทางหนูก็สามารถ search เข้าไปได้เลยนะคะ ในแฟนเพจนัทมาริสานะคะก็จะเห็นหนูไลฟ์ร้องเพลงเป็นประจำ
เลยไปทำเป็นไม่รู้จักอะไร
นะคะ เสียงเขาโห่ ได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโอ นา แทบขาดน้ำใจ โอ้ คู่มันคู่ไม้ ต้องกลายกลับ มาลา ลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อน สะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยผันแปร ไม่แน่นอนหนึ่งพรรษา ลาบวชหัวใจแท้ กลับไม่แเหมือน ศึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่อาวรณ์เหมือนหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอ ว่าที่มาเอาไว้ วิไลรู้ จะเคียงคู่แนบ สร้างเรือนหอ เหมือนจุดตายในน้ำคันตำต่อ จะไม่ขอฝันค้างเลิกรังไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้วเขาเปลี่ยนแนวหลักฐานแต่งงานใหม่ เห็นเขายิ้มเหมือนเย้ย ผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญพรำช้ำระดีต้องอกหักรักสลาย ต้องอกหักรักสลายไม่กำ หญิงคนอยากหลั่งน้ำตา เมื่อนี้ รอให้หมดมองมัวชั่วชีวิตเหมือนชาตินี้บาป ช้ำใจ ไปนา ขอบคุณค่ะขอร้องเพลงนี้แล้ว เหงื่อแตกเลย <laughs> ข้างในก็ร้อนมากนะคะตอนนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะผลงานที่หนูได้นำมาฝากในวันนี้นะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกท่านนะคะฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะหลายๆท่านก็อาจจะเคยเจอหนูเป็นครั้งแรกนะคะก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกหลายๆครั้งขอบคุณการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะท่านผอ.ทุกท่านเนาะที่มอบโอกาสให้หนูได้มามอบเสียงเพลงให้กับแฟนๆได้ฟังเสมอมานะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงด้วยนะคะที่ตามมาให้กำลังใจเสมอเนาะรวมถึงคนไม่ได้มาที่ฝากมาลงมาลัยมาด้วยในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะหวังว่าจะมีโอกาสได้มารับใช้ ทุกท่านอีกในอีกหลายๆครั้งในโอกาสข้างหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ